จะเต็มแล้วนะฮะโอเคเรื่องดอกป๊อปปี้ก็ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอจัดตรงนี้ใหม่ให้มันเป็นกล่องไปแบบนี้เลยแล้วกันนะโอเคแล้วก็รวมถึงนั้นด้วยเช่นกันครับเพราะตรงนี้ก็ล้นพอๆกันนะผลผลิตแบบเยอะจริงๆคือใครที่ทำฟาร์มเหล็กนะคุณหวังเหล็กไว้เลยแบบมันจะได้เยอะมากๆอันนี้คือถือว่าเป็นส่วนน้อยจริงๆผมมันมีเยอะขโมยไปเรียบร้อย อย่าเรียกว่าขโมยเลยเรียกว่าแบบผมเอาไปดีกว่าเดี๋ยวสักวันนึงจะได้ทำโรงเก็บเหล็กอะอาจจะทำใต้ดินหรือไม่ก็ที่ไหนสักที่หนึ่ง <laughs> เป็นผมไฮเพชรเป็นไร ตกตายบ่อยจังไม่หว่า <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะไปบุกฟาร์มอะไรบุก Ocean Monument กันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือแบบ อยากไปบุกแบบ มากๆแล้วนะก็ไปยังไปบุกไม่ได้เนื่องจากว่ายังไม่ค่อยพร้อมแต่ตอนนี้พร้อมแล้วโอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับเอ้ยก่อนอื่นก่อนไปเดี๋ยวผมขอจัดไอ้ระเบียบตรงกล่องนี้แป๊บ แค่นี้เราก็จะมีดอกป๊อปปี้แบบเยอะมากๆนะฮะ โอเคขอ แบบอาจจะมีการจัดไอเทมบริเวณนี้เนาะเนื่องจากว่าแบบโอ้โหมันเยอะจริงๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำตรงนั้นต่อโอเคเรียบร้อยนะฮะเราไปบุก Ocean Monument แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคงจะทำฟาร์มเนาะโอเคครับไปเลยบาย สวัสดีครับผม PGaber นะครับวันนี้เรามารวมไมค์กันปลุกไม่ใช่ปลุกบุก Ocean Monument นะครับผมเย้เย
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ้ดื้อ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 
ตื้อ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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอเคซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปเตรียมเป็นอะไรนะนมวัวนะเนื่องจากว่า
เลยนะ
เรากลัวแบบติดสถานะอะไรพวกนั้นเราจะได้ชอบ
ไม่ได้เตรียมนมมาเลยเตรียมแต่ทรายเตรียมแต่ทรายไปถมเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเนี่ยอันนี้ยังไม่บุกเลยนะจะทำฟาร์มแล้วเหรอเดี๋ยวผมว่านะเรากลับบ้านก่อนไหมเรากลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวไป
ใส่เพื่อ
ไป
ปรุงยาอะไรพร้อมก่อน Water Breathing บ้าง แล้วก็
อื
ไอยา Night Vision อ่ะโอเคครับตอนนี้พร้อมเรียบร้อยนะครับผมโอเค3
ม
2 1ไปบุกเลย
ทำไมว่ายน้ำ
แล้วมีใคร
โหยมืดมืดว่ะมืดว่ะ
ช้าจังวะ เอ้า อุ้ยเอสโลโตเอสโลโตสวยนอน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 มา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 เก็บ
น้อนเหรอโอ้โหโดน Guardian โดนเอฟเฟกต์
นอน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 เก็บนอนเก็บนอนเก็บนอน
เดี๋ยวยังจะล่าน้อนอีกนะ
เก็บนอน
เวลานี้แล้วเอา
ไม่สนใจไม่สนใจการเรียนสนใจสนใจนอน
ไปครับเราต้องไปฆ่า
ดูเดือด
Guardian นะครับจังหวะนี้
ดูเดือดดูเดือด
อยู่ไหนกันเนี่ย
ดูเดือดรถผ่านอ่ะเรือผ่านอ่ะ
อะไรวะ
โอ้โห
เรียนคริสตัล
ประเด็นคือเดี๋ยว
ดูเดือด ดูเดือดรถผ่าน ต่อไปต่อไป
ผมลืมประตูผมลืมประตูผมลืมประตู
ต่อไป ช่างมันเถอะ
ใจด้วย
เสียใจด้วยผมเตรียมไม้ไว้คนเดียวมัน
กินนมเถอะกินนมเถอะกินนมเถอะโอเคเดี๋ยวค่อย night vision เพิ่ม
เข้าประตู
โอเคผม
ข้อมูลของงาม
มาแล้วผมมาแล้วกำลังไป เฮ้ยแล้วผมก็หาอยู่นานใช้ได้ฮะแล้วไม่เจอเลยเฮ้ยมันก็ทั้งขุดทั้งแบบหาอะไรทำอะไรระหว่างทางไปเยอะแล้วนะไม่เจอเลย นะแบบประมาณ5 นาทีอะแล้วในที่สุดก็ พบกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
มีเหมือนกัน
ผมก็มี Aqua Respiration
แจ็คสัน
Police station นะ อ๋ออันนั้นโอ้โอ้โห Elder Guardian
นี่ไงอยู่ใกล้ๆนี่
ไม่ประเด็นอะมันผมได้ damage จากมันเยอะมากอะ กินอาหารกัน
ยังไงเจอแล้ว
โอเคแล้วเราจะยังไงตอนเนี้ย
กินนมแบบ
ตีแม่งเลยเดี๋ยวไปออกไปออกไป
ไม่ตอนนี้เหลือกี่ตัวตอนนี้เหลือกี่ตัว
ตายมาแล้ว
ตามมาแล้ว
หมดแล้วเหรอหมดแล้ว
ใช่โคตรเร็วเลย
โอเค หลังจากนั้นผมก็หาห้องฟองน้ำอะนะหาประมาณก็คือนานอยู่แหละนะครับผมก็นับไม่ได้ว่ากี่นาทีเพราะผมไม่ได้จับเวลาไว้อะเนาะต้องทั้งแบบขุดทั้งทำอะไรทะลุทะลวงทุกอย่างแล้วนะก็ไม่เจอครับตอนแรกก็คิดว่ามันไม่มีแล้วนะฮะก็จริงๆไม่มีแหละนะครับสุดท้ายตุนอะเจอตอนหลังแล้ว แล้วก็ในคลิปนะครับผมก็ได้ทำฟาร์ม Ocean Monument โดยการเอาทรายเนี่ยมาถมนะครับเอ้ยไม่ใช่อย่าเรียกว่ามาถมเลยเอาทรายมาคลุมนะรอบๆก่อนนะครับแล้วค่อยถมทีหลังเนาะแต่ในคลิปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมอัดเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าเสียงรบกวนมันเยอะเกินผมก็เลยต้องพากย์เสียงทับลงไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอัดอยู่ก็ประมาณ บ่ายสามมาแหละก็ทำให้เสียงรบกวนแม่งสุดๆครับแล้วก็ตอนนี้ที่ผมอัดเสียงพากย์เสียงตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้วนะก็เช้าๆก็เลยรีบมาพากย์เสียงก่อนที่มันจะเสียงรบกวนมีมากกว่านี้นะฮะโอเคต่อไปก็ไปดูภาพมุมสูงกันเลยครับผม โอเคนะก็ตามนั้นแหละทำไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทีนี้ก็มาขุดทรายเพิ่มเนื่องจากว่าทรายไม่พอคือแบบตุนน่ะพกมา4 shulker นะมันยังไม่พอนะผมก็เลยต้องแบบ ไปไปมาผมขุดทรายแบบ ขุดเรียกว่าขุดยังไงอะขุดแบบ จริงจังมากครับเพราะว่ามันต้องใช้ทรายอีกเยอะครับแค่นี้ก็ยังไม่พอต้องแบบเอามาถมเป็นห้องตรงกลางอีกอะไรเงี้ยก็เยอะครับแล้วก็มาขุดเกาะนี้ด้วยเช่นกันก็เป็นเกาะแบบเกาะเริ่มต้นแบบเกาะที่2เลยดีกว่าเพราะว่าถ้าใครที่ดู EP 1ก็จะรู้นะว่าเกาะนี้มันคือเกาะอะไรนะ
ดื้อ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 
อุ้ยไปแล้ว อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ดื้อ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  ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับสำหรับใครที่อยากดู EP หน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมแล้วเพียง WaSMoKIng PGaber
แล้วก็ creeper เกิดในฟาร์ม creeper เกิดในฟาร์ม
เดี๋ยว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 
แล้วก็คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะแล้วก็ขอโทษแล้วกันเพราะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำงานกันหนักมากๆเลยทีเดียวนะครับ
เพราะ action ภาพค้างครับอีกแล้ว
เราจะทำงานหนักมากเลยครับก็คือตรงนี้ต้องอุดเนี่ยต้องอุดทั้งหมดเลย
เปิดไกลเกิน
คุณเดี๋ยวผมล่อ
ใช่น่าจะปอก
creeper มาเดี๋ยวมันน้ำมันระเบิดคุณนะ
รอ
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ